มีลูกแก้วจำนวนหนึ่งนะครับ ถ้าแบ่งใส่ถุงถุงละสิบแปดลูกจะเหลือเจ็ดลูก แบ่งใส่ถุงถุงละสิบแปดลูก แปลว่าสิบแปดเป็นตัวหารละ แบ่งใส่ถุงถุงละยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เป็นตัวหาร แบ่งใส่ถุงถุงละสามสิบสามสิบเป็นตัวหาร เออ ลูกเห็นการเหลือเศษที่ไม่เท่ากัน ลูกเริ่มคิดละเพราะอยากได้จำนวนลูกแก้วทั้งหมด ลูกแก้วทั้งหมดต้องเป็นตัวตั้งใช่ไหม เออ หาตัวตั้งลูกต้องใช้คอรนอ ข้อนี้คงเป็นคอรนอประยุกต์แล้วแหละ คอรนอประยุกต์แน่ๆแล้วแหละ แบบหนึ่งก็ไม่ใช่ เพราะแบบหนึ่งเศษต้องเท่ากันใช่ไหม ลูกก็เริ่มนึกถึงแบบสอง พอเริ่มนึกถึงแบบสองลูกก็เริ่มมาดูเอ้ยผลต่างมันเท่าหรือเปล่า อ่ะไอ้นี่ต่าง สิบเอ็ด ไอ้นี่ต่าง สิบเอ็ด ไอ้นี่ต่าง สิบเอ็ด เออ งั้นก็ ครนประยุกต์แบบที่สองนะครับครนประยุกต์แบบที่สอง เนี่ยเหมือนข้อนี้แหละครับ เพียงแค่ว่าโจทย์มันถูกแต่งออกมาเป็นเรื่องราวแล้ว เป็นโจทย์ปัญหาแล้ว เป็นจำนวนลูกแก้วแล้ว ไม่ใช่เป็นจำนวนนับอะไรอยู่ละ ไม่ใช่ละ โอเคนะ มันแค่แต่งมาเป็นโจทย์ปัญหาเท่านั้นเองครับ เออ เป็นครนประยุกต์แบบที่สองครับ ผลต่างของตัวหารกับเศษเท่ากันนะครับ จำนวนลูกแก้ว น้อยสุด เท่ากับ ครน ของตัวหาร สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ ลบด้วย ผลต่างสิบเอ็ด ครนของสิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ ขอยกมาจากข้อ สิบห้าเลยนะครับ ได้สามร้อยหกสิบ สามร้อยสี่สิบเก้าลูก จำนวนลูกแก้วน้อยสุด สามร้อยสี่สิบเก้าลูก